คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีร์ซึ่งในวันนี้นางเอกสาวอย่างมิ้นต์ ชาลิดาต้องเข้าฉากรำฉุยฉาย ในเรื่องการรำเจ๊มั่นใจว่าไม่มีปัญหาเพราะได้มีการไปร่ำเรียนมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เรื่องชุดที่ใช้เข้าฉากเนี่ยแสะ
ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรกับมัน
หนักมาก รัดด้วย กันเจ็บ
โธ่แม่คุณ พูดสั้นๆว่าสวยแต่เจ็บ คุณผู้ชมค่ะ เมื่อทุกคนที่มาเข้าฉากได้เห็นถึงความทุกข์ทรมานของมิ้นแต่ละคนจึงคอยส่งกำลังใจให้มิ้น ผ่านฉากนี้ไปได้ด้วยดี
อ๋อคือมันเสมอกัน เสมอกันตลอดเวลา
แอะแอะ มิ้นจะทุกข์ทรมานยังไงก็ปล่อยมิ้นไป ข้างล่างมันก็เพลิดเพลินกับการเล่นตกแตะ แอะมิ้นคะ ดูใครๆจะรักและแคร์มิ้นมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่เห็นมีใครรักฉันเลย ไม่มีใครอยากจะเสียเวลาไม่มีคนใส่ใจ ถูกโยนทิ้งไว้ตามลำพัง